คือสอนให้คนเห็นให้คนเห็นเลยนะว่าเสื้อบางอย่างเนี่ยเราดูหนัง Scarface แม่งโคตรชอบเลย ไอหาคนนี้แม่งเติบโตมาจากคนที่ลี้ภัยกว่าจะเข้าประเทศอเมริกาได้ เอลตันจอห์นนะครับตัวนี้เอลตันจอห์นนะครับ ตัวต่อไป Red Hot ลายหายากเป็น Red Hot ในคอนเสิร์ต Lollapalooza นะอันนี้เป็นเอลตันจอห์น เอลตันจอห์นเราจะทราบกันดีนะเอลตันจอห์นส่วนใหญ่จะทัวร์ร่วมกับบิลลี่โจนะฮะตัวนี้นี่ เป็นอังกฤษนะฮะเอลตันจอห์นเนี่ยนะครับบิลลี่โจเป็นสายอเมริกันนะครับด้านหลังเป็นรูปอัลบั้ม River of Dream นะครับของบิลลี่โจนะครับ River of Dream นะครับเห็นไหม ตัวนี้ก็สวยน่าเก็บนะสังเกตไหมถ้าเป็นเอลตันจอห์นเอาง่ายอะ คุณเห็นเสื้อเอลตันจอห์นเยอะใช่ไหมแต่คุณใครเคยเห็นเอลตันจอห์นลายนี้บ้างหน้าอย่างนี้นะใครไม่เคยเห็นพิมพ์เลขหนึ่งใครไม่เคยเห็นพิมพ์เลขหนึ่งมาผมว่าหลายคนต้องไม่เคยเห็นว่ะคือผมไม่ได้โง่เก็บแบบอะไรที่มันหาง่ายด้วยคือเอลตันจอห์นเนี่ยบางคนบอกเสื้อเนี่ยมันก็เจอเรื่อยๆนะเจอไม่เจอเยอะนะแต่เวลาผมเก็บเอลตันจอห์นที่ผมมาหยิบมาให้ดู 2-3 ตัวที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าตัวที่ผมบอกว่าผมจะเก็บใส่ลังเนี่ยผมเชื่อว่า มันเป็นตัวที่ไม่คุ้นชินอะนะน่าจะเป็นตัวที่หายากเพราะว่ามันเป็นตัวที่แปลกๆอะผมจะเก็บตัวแปลกๆนิดนึงนะใครไม่เคยเห็นพิมพ์เลขหนึ่งผมหน่อยเนี่ยตัวเนี้ย เอลตันจอห์นโคตรสวยนะมันสวยนะเว้ย นะสวยนะเนี่ย1111ดูดิ ขึ้นหลังก็สวยนะพวกนี้เก็บได้นะเก็บได้นะ ตัวต่อไปครับนี่ฮะไนกี้ตัวนี้นี่หลักหมื่นนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูหลักแสนด้วยเดี๋ยวจะให้ดูหลักแสนนะฮะขอบคุณคุณพิเชษนะครับ60 ดาวนะขอบคุณนะครับสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟมาใกล้จะ 32,000 แล้วขอบคุณนะช่วยกันหน่อยนะครับสนับสนุนค่าไฟกันเนาะ วันนี้ตั้งใจเอาแบบของที่สวยมาให้ดูกันนะครับนี่ ไนกี้ป้ายน้ำเงินแล้วเป็นลายนี้ครับแขนยาวนะเว้ยไนกี้ตัวนี้ดูผมเคยเห็นล่าสุดนะครับเขาขายกัน 25,000 นะครับคนไทยนะ 25,000 นะครับแล้วอัปเดตจากมาเลเซียนะครับคนที่เป็นแฟนเพจนะครับพิมพ์มาบอกนะทางมาเลเซีย Nike Official ที่เป็นลายของเกอิชา Official นะครับ ขายไป 250,000 นะครับขายกัน 250,000 เพราะว่าที่มาเลเซียเล่นกันแบบ Adidas Nike Puma เล่นแรงมากครับสายสปอร์ตนะครับเล่นแรงมากนะสายมาเลเซียบ้านเราก็เล่นสาย 90 แรงนะครับเราก็ไปซื้อของมาเลมาเลก็มาซื้อของเราสลับกันไปวนไปวนมานะครับเนี่ยอันนี้เป็นตัวหนึ่งของ Nike ที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เคยเห็นนะครับแบ่งกันดูนะอันนี้คือหายากจริงๆนะกล้าพูดเลยว่าหายากจริงและที่สำคัญเป็นแขนยาวด้วยนะเป็นแขนยาวด้วยนะฮะตัวนี้นะนี่คือหายากนะผมซื้อมาหลักหมื่นเหมือนกันนะตัวนี้ซื้อมาหลักหมื่นนะครับแต่ว่า น่าจะรอขาย 25,000 นะตัวนี้ผมว่า มันสวยอะนะ สายไนกี้นะเกชามีไหมเกชาผมก็มีนะไนกี้เกชาผมก็มีแต่ตัวที่ผมอยากได้ไนกี้ที่เป็นซูเปอร์แมนมากเลยนะครับไนกี้ซูเปอร์แมนนะอันนี้ Red Hot อีกตัวหนึ่งฮะ Red Hot ตัวนี้นะครับหายากมากครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ Red Hot นะครับ ด้านหลังนะ ลองดูนะ ด้านหลังมันเป็นวงที่มันร่วมนะ Red Hot Chili Pepper นะครับ มี Ministry Ice Cube นะ Soundgarden Pearl Jam นะครับ The Jesus and Mary Chain แล้วก็วง Rush นะฮะ เนี่ยหายากมากๆเลยนะ ดูแค่วงเนี่ย อย่าง Jesus and Mary Chain Soundgarden Ice Cube นะครับ ก็มาเล่นคอนเสิร์ตเวทีเดียวกันกับ Red Hot ตัวนี้ถือว่าเจ๋งมากนะครับ ตัวนี้สภาพ deadstock นะครับ ผมได้มาสภาพ deadstock นะตัวนี้สุดยอดทางพร้าวอีกแล้วครับพี่น้องเอ๋ย ต่อไปนะครับ เป็นเสื้อในยุค 1973 ถึง 74 นะครับ ตัวนี้เป็นลายที่ทำจากปกอัลบั้มที่ถูกแบนหมายความว่า เสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีอัลบั้ม เป็นปกอัลบั้มของ The Beatles ที่ถูกแบนเอามาทำลงบนเสื้อ ดังนั้นเนี่ย ตัวอัลบั้มก็แพง ผมขาย 25,000นะพี่เอ็ม ไนกี้ตัวนี้มัน 25,000พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็มเอางี้ดีกว่าพี่เอ็ม ราคาหลังไมค์มันเอามาดูเดี๋ยวคุยให้จบก่อนนะพี่เอ็มคือผมขายอยู่ 25,000นะพี่เอ็มแต่ถ้าพี่เอ็มเอาผมให้เต็มที่ 23,000ได้เท่านี้จริงๆ เพราะว่า คือทุกอย่างที่ผมขายออกไปอ่ะสุดท้ายแล้วนะ มันจะเป็นอย่างนี้พี่เอ็มผมเล่าให้ฟัง พอผมขายออกไปปุ๊บเนี่ย ราคามันจะขยับตามเว้ยสุดท้ายพอวันหนึ่งเนี่ยราคามันไป30,000 50,000อ่ะ มันจะมีความรู้สึกที่แบบอ๋อ กูเคยมีนะ กูเคยมีแล้วแบบ มันจะเป็นอย่างนี้ในเวลาอันใกล้ และช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ไอความรู้สึกนี้แต่ก่อนมันใช้เวลาประมาณ1ปีหรือว่า2ปี ความรู้สึกนี้มันถึงมาเข้าใจไหมแต่ช่วงนี้มันเหมือนกับมันย่อเวลาปี2ปีมันเหลือภายในเดือน2เดือนนะพี่เอ็มเข้าใจปะ เออราคามันไปไวมาก ถ้าพี่เอ็มรับช่วยผมหน่อยผมขอ20,000เอางี้อะ22,000ไปเลยอะนะครับ ผมขอกำไรนิดหน่อยแล้วพี่เอ็มผมบอกเลยนะ ไม่ได้เวอร์จนเกินจริงอ่ะไม่ได้เวอร์นะครับผมบอกเลยไม่ได้เวอร์นะตัวเนี้ยคือมัน มูลค่าในใจผมจริงๆถ้าเป็นไปได้ ผมจะขายประมาณ35,000ด้วยซ้ำผมบอกเลยว่ามันสภาพดี คือแขนสั้นอ่ะแขนสั้นอ่ะ25,000ได้พี่ แล้วแม่งเป็นแขนยาวแล้วสีครีมพี่ดูดิ คือแบบ โอ้ แต่ว่าสุดๆแล้วนะ ตัวนี้สุดๆแล้ว นี่ฮะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น The Beatles เขาทำภาพมาเพื่อที่จะเป็น อัลบั้มเนาะปกอัลบั้มแต่ว่าเขาถูกแบนเพราะว่ารูปภาพเนี่ยมันน่ากลัวนะฮะ Nike Jordan เขาเล่นกันไหมครับ ผมอยากรู้ราคาครับ Nike Jordan เล่นนะครับจอแดนที่เป็นมันจะมีจอแดนที่เป็นโลโก้หน้าอก หรือว่าจอแดนที่พาดบ่า ถ้าเป็นไนกี้ ไว้เจอกันนะ โอเคครับพี่เจ ที่เป็นหน้าอกเนี่ย แต่ก่อนมันเคยสูงสุดถึงราคาตัวละ16,000ถ้าเป็นผ้าสามเนื้อเลยอนนะครับ แต่ปัจจุบันก็8-9 พันนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นปกอัลบั้มของ The Beatles ที่ถูกแบนนะครับ The Beatles Yesterday and Today นะฮะ เป็นลายที่แบบน่ากลัวมากเลย มันเป็นตุ๊กตาเด็กเด็กตุ๊กตาเด็กในสมัยนั้นนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณปี 74ถึง77 นะครับ ตัวนี้เป็นป้ายนี้นะครับนี่ นี่หายากมากนะครับตัวนี้ผมขายอยู่100,000 บาทนะครับก่อนหน้านี้ผมประกาศขาย100,000นะครับแต่ณเวลานี้นะครับณเวลานี้ผมขายอยู่ที่120,000 บาทแล้วนะครับผมขยับราคาขึ้นมานะครับ นี่ฮะลองดูนะนี่ฮะอันนี้แบ่งกันดูนะครับอันนี้หลักแสนนะตอนนี้ผมขาย120,000นะครับอก21ยาว28นะผมขาย120,000นะฮะ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้นะครับในอนาคตอันใกล้นะครับ ในอนาคตอันใกล้ผมบอกเลยว่า มันขายเท่าไหร่ก็ได้มันขายเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่มีคนมี มันไม่มีคนมีมันหาไม่ได้แล้วตัวนี้สภาพถือว่าสมบูรณ์มากมันมีป้ายยังอยู่นะและตัวนี้ของแท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ เนี่ยผมได้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับตัวนี้ ตอนแรกปีแรกที่ได้มาลงขาย100,000นะครับตอนนี้ขาย120,000อนาคตอันใกล้จะขาย150,000นะครับ นี่ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ดูไว้นะดูไว้แบ่งกันดูนะ หน้าอกครับป้ายไนกี้ผ้าร้อยคนเล่นบาสครับอ๋อ น่าจะแพงนะแต่ผมคิดลายไม่ออกแต่ว่าไนกี้จอแดนเนี่ยมันจะมีไนกี้ในเป็นจอแดนไนกี้ที่เป็นแบบ Space Jam อะไรเงี้ยตอนนั้นก็ 4-5 พันอยู่นะ The Flaming Lip ครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็หายากนะครับตัวนี้ผมขายอยู่ 30,000 กว่าบาทนะ 36,000นะใจแอนตัวนี้เนี่ย The Flaming Lip ครับตัวนี้นะครับ หายากมากเลยแบ่งกันดูแบ่งกันดูของหายากนะ นี่ครับใจแอนด้วยเป็นใจแอน USA นะครับตัวนี้นี่ หายากตัวนี้ฝรั่งมาขอซื้อผมนะครับผม มาขอมาต่อราคาฝรั่งแม่งบางทีต่อราคาเหมือนแบบเหมือนกูเป็นประเทศโลกที่สามอะเราขายเราบอกขาย30,000แม่งต่อ20,000อย่างเงี้ย บอกผมขายบอกนะผมขายบอก 1,200 US ดอลลาร์คือคนไทยผมขาย 36,000นะ ผมบอกฝรั่ง 1,200 ดอลลาร์แต่ว่ามันจริงๆมันถ้าคูณตอนนี้มันต้องคูณ32ใช่ไหม32คูณเข้าไปเป็นเท่าไหร่วะประมาณ 38,000 37,000อะไรเงี้ยนะฝรั่งแม่งต่อผม 20,000เนี่ย โหต่อแม่งโคตรโคตรแบบโคตรเวอร์อะจาก 36,000คุณต่อแม่งต่อ 20,000น่ะ Red Hot Chili Pepper ลายคลาสสิกครับ นี่แล้วลายแล้วป้ายยุโรปด้วย Red Hot ลายนี้นะครับดูลายหน้านะครับลายหลังเต็มๆนะครับผมเก็บครับตัวนี้นะเก็บไว้เลยฮะ Red Hot ผม ใครมี Red Hot นะครับ8090ผมรับซื้อนะครับใครมี Red Hot Chili Pepper 8090ผมรับซื้อนะครับนะใครมีอยากจะขายนะ inbox มาทางเพจได้เลยนะครับไม่ว่าจะดูอยู่ทาง Facebook Live ดูย้อนสดย้อนหลังหรือว่าดูใน YouTube เนี่ยนะครับก็ ส่งมาให้ผมได้นะผมรับซื้อ Red Hot อยู่ผมกำลังเก็บอยู่เลยนะจริงๆผมตั้งใจจะเก็บมากๆนะแต่ว่าพี่แจ๊ดมาแบ่งผมไป2ตัวนะเป็น Hang Ten ฮะ Hang Ten รุ่นเก่านะมันจะมี2รุ่นนะมันจะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นมีกระเป๋าอกด้วยแล้วสกรีนทั้งกระเป๋า ตัวนี้ก็ น้องคนหนึ่งนะครับผมมาช่วยเขาซื้อไว้นะครับพอดีแม่เขาป่วย แล้วผมทราบว่าเขาดูแลแม่ที่ป่วยอยู่นะครับก่อนตอนแรกเขาขายราคาให้ผมราคาหนึ่งผมไปต่อราคาเขาแต่พอผมไปเช็คโปรไฟล์เขาปรากฏว่าแม่เขาป่วยแม่เขาไม่สบายผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องลดให้ผมก็เลยซื้อมาเลยนะราคาเต็มไม่ขอส่วนลดนะอันนี้ก็คือช่วยกันในวงการเทรดคือลด 200-300 ไม่ต้องลดหรอกนะครับคือเขาแม่เขาไม่สบายอ่ะเขาเอาไปดูแลแม่เขานะอันนี้ผมก็คิดว่าผมน่าจะได้บุญแหละนะช่วยเหลือเขาในวันที่เขาแบบต้องใช้เงินนะครับ The Velvet Underground ครับตัวนี้ The Velvet Underground and the Nigo นะครับดีไซน์โดย Andy Warhol นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สวยมาก ตัวนี้ก็ประมาณ 20,000 15,000 15,000ถึง 20,000นะครับคือจริงพวกเนี้ยผมไม่ได้ขายเลยนะเว้ย ไม่ได้ขายผมไม่รู้ผม ตั้งราคาสดๆอะเอาตามความรู้สึกนะครับ บางทีก็ ถูกไปแพงไปก็แล้วแต่นะครับ ขออภัยด้วย เพราะตัวนี้ผมไม่เคยลงขายเลย ผมตั้งใจเก็บไว้ก่อนนะครับ Faith No More ครับตัวนี้ Faith No More ครับตัวนี้ Faith No More ครับ You Fat Bastard นะครับ ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นตัวปี 90 พอดีนะ เป็น Brockum รุ่นเก่านะ Brockum 90 ไม่ใช่ 91 นะตัวนี้ตะเข็บล่างมันจะเป็นตะเข็บเดียวอยู่นะครับ แล้วก็เป็น Brockum ที่เป็นผ้า 50 50 นะ Brockum ตัวนี้เป็น Brockum 50 50 นะครับ เป็น Brockum แบบ feel แบบ 80 นะ Faith No More ตัวนี้ลายโคตรได้อะ พี่ช่วยดูให้ผมหน่อยครับ น้องไม่รู้สายนี้เลย ก็ส่งมาทาง inbox ได้นะแต่พี่ตอบทุกคนอยู่แล้วนะครับ Sex Pistols ครับตัวนี้ โอ้โห ผ้าขาว แต่ก่อนตัวละ 25,000นะครับ ตัวนี้ผมเคยขายไปล่าสุดเลยนะ เป็นราคาช่วงที่ drop ลงแล้วผมขายไป18,000นะฮะขายไป18,000นะ <laughs> ซิดกับแนนซี่นะ คือผมว่าตัวนี้เป็นลาย top เลย เป็นแบบ Sid Vicious อะ เสื้อของ Sid Vicious แล้วแม่งมีแนนซี่อยู่ด้วยอะนะครับ ไม่ใช่แนนซี่ซินเนต้านะ อันนี้แนนซี่เมียซิดนะ อันนั้นถ้าเป็นแนนซี่ซินเนต้าเนี่ยร้องเพลง Bang Bang นะ Bang Bang บาวนี่อ่ะนี่ครับ Grateful Dead ฮะ The Grateful Dead ครับ 1990 Spring Tour นะครับผม เนี่ยโอเค สุดยอดต่างปราวพี่น้องเออ ลุยต่อฮะ The Rolling Stone ตัวนี้ผมบอกเลยว่าในประเทศไทย เชื่อว่านะครับ อาจจะมีเลข1ถึง9ตัว1ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่1ตัวหรอก เพราะว่ามีอยู่ที่ผม2ตัว นะครับ มีอยู่ที่ผม2ตัว แต่ในไทยผมเชื่อว่าน่าจะมีไม่เกิน10ตัวครับ นะครับ อาจจะอยู่เป็นเลขตัวเดียวครับ The Rolling Stone ตัวนี้หายากครับ เป็นทัวร์ปี82ครับตัวนี้นะ Rolling Stone ตัวนี้ครับ แต่มันไซส์เล็กนิดนึงนะครับ มันเป็นแบบเสื้อแบบเก่าๆอ่ะ มันเป็นเสื้อยุโรปเก่าๆ มันเหมาะกับการโชว์เสื้อพวกนี้เดี๋ยวผมถ้าผมเปิดเป็น museum เมื่อไหร่ก็ไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นที่ผมเก็บไว้ครับ ก็อันนี้เป็น <laughs> Run DMC นะ ตัวนี้ก็ สุดยอดทางพาเหมือนกันนะฮะ Run DMC ตัวนี้ก็ไม่ต้องรู้ไม่ต้องอะไรมากครับ ดาราฮิปฮอปใส่กระจายนะตัวนี้ ก็ตัวนี้ผมขายตอนนี้ผมเพิ่มราคาขายอยู่ที่ราคาตัวนี้ขายอยู่ที่50,000 บาทนะครับ ขายอยู่ที่50,000 บาทนะ ตัวต่อไปครับ Wu-Tang Clan ครับ นี่ฮะตรงปีตรงยุคนะ Wu-Tang ตัวนี้ครับ Wu-Tang ตัวนี้นะครับ ดูลายนะ ตัวนี้ดูลาย ลายยุคนี้นะฮะด้านหลังเป็นเล็ก Killing Bee ครับตัวนี้โอ้โห หายากนะเว้ยลายนี้คือหายากนะเว้ยฝรั่งมาถามซื้อผมอยู่นะ ประมาณ2 ปีก่อนนะ นี่นะครับ Type O Negative ครับตัวนี้นะ Type O Negative งานเก่าแล้วมันเป็นงานเก่าของ Blue Grape นะ ตัวนี้เป็นงาน Blue Grape แล้วเป็นตะเข็บเดี่ยวนะ Type O นี่หายากมากเลยนะ ต้องเปิด museum รับใช่ครับแต่ผมจะเปิดอยู่แล้วฮะนี่ครับอันนี้เป็น Type O Negative นะครับสวย Rolling อ่ะ อันนี้อกเล็กพี่จอมเอาไปเก็บด้วยกันพี่จอม เอาไป เก็บเป็นเขาเรียกว่า1ใน2ตัว1ใน10ตัวในไทยแล้วกันพี่จอมใส่ไม่ได้ก็เอาไปเก็บผมบอกเลยหายโคตรยากนะพี่จอม รอพี่จอมลงดาบอยู่นะพี่จอมรุ่นใหญ่ เนี่ยอันนี้เป็น Type O Negative คุณดูลายหน้าดินี่ Type O ตัวนี้เป็นงาน90นะครับมันเป็นงาน license ของ Blue Grape 1997นะ อัมสเตอร์ดัมลอนดอนนิวยอร์ก Blue Grape นะครับเป็นของยุโรปเลยดูลายหลังครับดูลายหลังโอ้โห ผมบอกเลยนะไอ้ Type O เนี่ย หางาน original ที่เป็น90ยากมาก พี่จอม อีกตัวหนึ่งเป็นทัวร์เดียวกันนะอันนี้เป็นทัวร์เดียวกันกับตัวนี้นะพี่จอมเพื่อเอาไปคู่กันก็ได้พี่จอมนี่อันนี้เป็น Rolling ตัวนี้เนาะนี่1982อันนี้เป็นทัวร์เดียวกันนะ แต่มันเป็นทรงเสื้อยุโรปเพราะว่าตัวเสื้อมันบอกว่ายุโรปทัวร์นะตัวนี้เป็นทรงเสื้อแบบงานเก่า70 80 77 78 79 90เอ้ย77 78 79 80 81 82นะครับอันนี้คือของยุโรปทัวร์เป็นทรงเสื้อของอังกฤษนะครับ มิกแจ็คเกอร์ครับคีธริชาร์ดครับชาลีวัตนะครับลอนนี่วูดแล้วก็บิลวีแมนนะครับตัวนี้มันเป็น สมาชิกวงด้วยนะตัวนี้สุดยอดทางเท้า feel แบบอกใหญ่ด้วยเป็นแบบแนว bootleg ครับอันนี้เป็นแบบ Scarface ครับใครชอบดูหนัง Scarface นี่ฮะ Scarface ฉากที่อัลปาซิโนกำลังจีบสาว แล้วด้านหลังเป็นแบบสกรีนแบบ bootleg ครับ Scarface so what is your name Scarface ไงชื่อ Scarface ไงเป็นแบบยุคเก่าอะแต่ว่ามันจะมีคราบน้ำนะครับซักออกเนี่ยผมว่าพีเอ็มชอบ Scarface อัลปาซิโน Scarface อกใหญ่ด้วย อกใหญ่ด้วยผมบอกเลยนะอกใหญ่ด้วยรับ Scarface เดี๋ยวรับ Scarface บอกเลยของดี70ครับ Uriah Heep 1978ครับ Uriah Heep 1978ครับ Fallen Angel ครับ The Fallen Angels Tour 1978นะครับตัวนี้หายากครับ Sid Vicious มาอีกแล้วครับตัวนี้นะ Sid Vicious ด้านหลังเป็น My Way นะ My Way ด้านหลัง My Way ด้านหลังนี่ รับนั่นไงล่ะนั่นไงล่ะ อันนี้ผมมันเป็น feel rap tee นะเป็นงาน 90 แท้ คิดราคาเท่าไหร่ดีวะแม่งไม่ได้บอกราคาด้วยแกบอกรับไปแล้วอะเหมือนกับประมาณว่าเหมือนเขาแกบอกรับปุ๊บเหมือนแบบบอกราคาเท่าไหร่เซ็นเช็คมาเหมือนให้เช็คเปล่ามาเหมือนแบบให้เช็คเปล่ามาเขียนตัวเลขเองอะว่าพอพิมพ์คำว่ารับแล้วอะ ผมอะขาย 6,990 ถ้าเอาผมเอา 6,000 พอได้ PM ได้เนี่ยตัวนี้ 6,000 พอ PM รับพิมพ์คำว่ารับ 6,000 มาแล้วกันเนี่ยตัวนี้อกใหญ่นะอกประมาณ23ได้แหละยาว29สมส่วนนะครับ สมส่วนนะสมส่วนนะตัวนี้นะ อันนี้คืองานเก่าอันนี้ผมอยู่กับผมมาประมาณ 3-4 ปีนะ ผมบอกตรงๆนะตัวนี้นะผมบอกตรงๆนะ ตัวเนี้ยผมซื้อมาประมาณ300 บาท ผมพูดแบบอย่างนี้เลย คือซื้อมาประมาณ 4-5 ปีแล้วตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลย Rap Tee อ่ะ two pack ตัวละ900ผมว่าน่าจะ 5-6 ปีแล้วมั้งคืออันนี้อยู่กับผมมานานมากๆนะอยู่ตั้งแต่ยังไม่มีรอยน้ำอ่ะแต่ผมบอกตรงพี่เอ็มอันเนี้ยซื้อมา300 บาท ซื้อมา300 บาทจริงๆนะครับ ขออนุญาตนะนี่คือตัวอย่าง คือสอนให้คนเห็นให้คนเห็นเลยนะว่าเสื้อบางอย่างเนี่ยเราดูหนัง Scarface แม่งโคตรชอบเลย ไอหาคนนี้แม่งเติบโตมาจากคนที่ลี้ภัยกว่าจะเข้าประเทศอเมริกาได้ ไอหมอนี่กว่าจะลี้ภัยเข้าอเมริกาได้ และมันน่าจะเป็นคนที่แบบ ไม่หยุดยั้งอ่ะ ไม่ยอมแพ้ต่อแบบ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คือแม่งสู้ทุกอย่าง สู้ทุกอย่างสู้เพื่อที่จะแบบ เป็นเจ้าพ่อค้ายาสุดท้ายแม่งแต่แม่งบ้าเกินนะไอความบ้าทำให้มันยิ่งใหญ่ได้ แต่ไอความบ้าก็ทำลายตัวมันเองนะครับ คือเจ๋งมากอะ ไปเป็นพ่อค้ายานะครับไต่เต้าจนแบบไปฆ่าบอสจนมันเป็นตัวใหญ่สุดนะครับ แต่แม่งมันบ้าไป มันไม่ยอมแพ้มันไม่ไว้ใจใครนะครับ มันไม่ไว้ใจเพื่อนรักญาติสนิทมันอ่ะมันไม่ไว้ใจมันก็มั่วไปหมดเลยนะครับ ตอนสุดท้าย นะครับผมว่ามันบ้าไปหน่อย คือถ้ามันบ้าพอสมควรขอบคุณพี่เอ็มหกรับ6,000นะครับ คือถ้ามันบ้าพอดีพอดีมันจะเป็นสุดยอดเจ้าพ่อ เหมือนคนเหมือนกับเจ้าพ่อค้ายาเหมือนพาโบเอสโคบาเหมือนกันอย่างเงี้ย คือจริง ๆเขาแม่ง ถ้ามันทำตามเรื่องทำตามกฎนะ แบบขังตัวเองไว้ในคุกอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตแบบสุดยอดเป็น อเมริกาก็ยอมนะสุดท้ายแม่งมันยอมตายอะนะครับ มันไม่หนีมันยังไงไม่รู้อ่ะพวกนี้มันแบบมันสุดๆนะครับ เอสโคบาเหมือนกันนะ นี่ฮะอันนี้เป็น The Bad Tour ของไมเคิลแจ็คสันเนี่ย เป็นไงครับ จุใจกันหรือยัง จุใจไหมครับ เสื้อยืดสวยๆ